CFP Module หนึ่ง สอบรอบเดียวผ่านอ่านอะไรบ้าง หลายคนที่อยากจะมีคุณวุฒิหรืออยากจะมีสายงานอาชีพด้านเกี่ยวกับการวางแผนการเงินนะคะ ข้อสอบ Paper Exam ของ CFP อ่ะก็เป็นหนึ่งในใบเบิกทางและกันในการที่จะนำผลสอบไปขึ้นทะเบียนต่างๆ วันนี้คงจะไม่ได้เล่าลง detail ถึงว่าเออจะเอาไปขึ้นทะเบียนอะไรได้บ้าง CFP IP การวางแผนการเงินส่วนบุคคล แต่ว่าวันนี้จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะว่าจิงโจ้เนี่ยไปสอบเอ่อ CFP Module หนึ่ง วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา แชร์ไอเดียแล้วกันว่าอ่านอะไรบ้างในการไปทำเตรียมพร้อมทำข้อสอบ เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่หาข้อมูลเตรียมสอบแล้วเนี่ยก็จะรู้นะคะว่าก่อนจะไปสอบเราต้องเก็บชั่วโมงอบรมด้วย ข้อสอบ CFP Module หนึ่ง ชุดที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนการเงิน ภาษีแล้วก็จรรยาบรรณ ถ้าหลักสูตรปริญญาตรีนะคะมีความเกี่ยวข้องที่มีเนื้อหาที่เคยเรียนมาแล้วที่มันเกี่ยวกับการวางแผนการเงินเนี่ยเราสามารถเอาเอกสารไปยื่นเพื่อขอยกเว้นการอบรมตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นจิงโจ้ก็เลยไม่ได้อบรมตรงนี้เลย ต้องบอกว่าเป็นข้อดีและข้อ challenge ละกัน เพราะว่าการที่เราไม่ได้เข้าอบรมก่อนที่จะไปสอบเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าเนื้อหามันมีอะไรประมาณไหนบ้าง การที่เรียนจบปตรีมาประมาณ สิบ กว่าปีบวกบวกบวกแล้ว มันก็ค่อนข้างยากในการกลับไป refresh ตัวเอง เนื้อหาเมื่อนานมาแล้ว โอ้โห แนวข้อสอบเก่าของ CFP เนี่ยหายากมากๆ แทบไม่มีใครแชร์ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะคะ จิงโจ้ก็เลยเตรียมความพร้อมเอง แล้วก็มี สาม part ที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในการมาแชร์วันนี้ นี่ไปเจอมานะคะบน Shopee สั่งมา ห้าร้อย กว่าบาท เท่านั้นใช้โค้ดส่วนลดด้วย เป็นหนังสือตะลุยโจทย์ แนวข้อสอบพื้นฐานการวางแผนการเงินสำหรับโมดูลหนึ่งเลย อันนี้เป็นของพ่อบ้านนักลงทุนนะคะ จะบอกว่าเขามีข้อสอบค่อนข้างเยอะ เอ่อสองร้อย กว่าข้อ เขาก็จะมี mock up exam ที่เราสามารถทำบนเว็บไซต์ของเขา พอสั่งซื้อเสร็จเขาก็จะให้ username กับ password มา ซึ่งเราสามารถเข้าไปทำเหมือนสอบเสมือนจริงเลยบนระบบของเขา ซึ่งทำได้ สาม รอบนะคะ ไม่ได้ค่าอะไรที่ช่วยขายของเขานะคะ เอ่อ มาแชร์ให้ฟังว่าอ่านสิ่งนี้ ถามว่าข้อสอบมันตรงไหม คิดว่าค่อนข้างตรง แต่ว่าก็มีข้อควรระวังหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าทักไปถามเอ่อพ่อบ้านนักลงทุน ว่าอันนี้เป็นเอ่อฉบับล่าสุดอัปเดตล่าสุดเลยใช่ไหม ซึ่งเขาก็บอกว่าเป็นอัปเดตล่าสุดแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้บอกปีว่าอัปเดตเมื่อไหร่ แต่ถ้าไปดูในส่วนของข้อสอบเนื้อหาจริง ๆ เนี่ย บางส่วนมันอาจจะไม่ได้อัปเดตเป็นปัจจุบัน หลาย ๆ ข้อเราอาจจะงงโดยเฉพาะเรื่องภาษีว่า เอ๊ะทำไมมันเฉลยแบบนี้นะ หรือแบบ เอ้ย อันนี้ลดหย่อนได้แค่หกหมื่นเองเหรอ จริง ๆ มันลดหย่อนได้แสนนึงแล้วนะในปัจจุบันนี้อะไรแบบนี้นะคะ part ที่ สอง คือเรื่องของจรรยาบรรณซึ่งก็สำคัญมาก ๆ เหมือนกัน เพราะว่าจะต้องผ่านเกณฑ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใน part นี้นะคะ ถ้าคะแนนรวมเยอะแต่ว่า part นี้ไม่ผ่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะถือว่าข้อสอบทำไม่ผ่าน โชคดีไปเจอคลิปหนึ่งบน YouTube เป็นแบบดูฟรีเลย คือคลิปอธิบายเนื้อหาเรื่องจรรยาบรรณของ CFP โดยสถาบัน ซี เอ็ม เอส เค นะคะ ต้องชมวิทยากรเลยค่ะว่าเขาสอนค่อนข้างละเอียด แล้วก็ตรงมีจุดไหนที่สำคัญควรเน้นควรจำอันเนี้ยก็ค่อนข้างชัดเจน เพราะว่า part จรรยาบรรณเนี่ยมันบางครั้งมันยากตรงที่ว่าหลาย ๆ อันมันค่อนข้างก้ำกึ่งว่าจะเป็นจรรยาบรรณข้อไหนกันแน่นะคะ คลิปนี้เป็นประโยชน์มาก ๆ สุดท้าย part ที่ สาม ที่ทุกคนควรจะต้องไปเตรียมพร้อมคือการใช้ financial calculator ตอนเรียนปอตรีไม่เคยเรียนกดเครื่องคิดเลขการเงินเลยก็เรียนบัญชีมา <laughs> วิชาการเงินตอนนั้นก็คือจะได้เป็นตารางมานะคะ ก็ดูตารางไป เนื้อหาเรื่อง time value of money คำนวณในเรื่องของมูลค่าเงินตามเวลา ถ้าเกิดว่ามีอ่า financial calculator แบบนี้ อันนี้มีผู้สนับสนุนให้ฟรีมานะคะโชคดีอีกแล้ว จะช่วยประหยัดเวลามากๆ ถามว่าไม่มีได้ไหมตอนไปสอบเนี่ยเขามีให้ตารางมาเหมือนกัน แต่ว่าคิดว่าโห ถ้าต้องใช้น่าจะปวดหัวเหมือนกัน ถ้าเกิดเราเรียนไปก่อนว่ามันกดยังไงเนี่ยจะช่วย save เวลาไปเยอะ เพราะว่าหลาย ๆ ข้อไปคำนวณหมดเลย เพราะฉะนั้นก็เลยไปเรียนฟรีมาอีกแล้วคือหลาย ๆ สถาบันเขาก็จะมีเปิดคอร์สสอนนะ การกดเครื่องคิดเลขการเงิน หรืออาจจะมีคอร์สติวเข้มแบบมี e-learning ที่แบบเอ้ยเขาแนะนำได้เลยว่าต้องเรียนอะไรบ้างสำหรับการไปสอบอันนี้ เออในเมื่อเรามีซอสที่มันฟรีก็เลยเอามาแชร์ให้ฟัง ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับจิงโจ้ใน Agent Talk ใครมีไอเดียอยากฟัง topic หัวข้อไหน เพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้ บ๊ายบาย